คือนายกฝากความหวัง ว่า จริงๆมันเป็นปัญหาของนายก แต่นายกไม่แก้ปัญหา ก็ได้ฝากความหวัง อยากจะให้มีคณะกรรมการหรือกรรมการชุดหนึ่ง ทั้งท่านนายกก็รู้อยู่แล้ว โดยเฉพาะในสมัยท่านที่เป็นข้าราชการประจำว่า คณะกรรมการเนี่ยเขาไม่มีอำนาจทางกฎหมายเลยนะ เขาเป็นเพียงส่วนใหญ่คณะกรรมการเข้ามาที่เราเห็นก็จะไปศึกษาสภาพปัญหาสาเหตุ แล้วพอเสนอไปก็ ไปเสนอไปที่ตัวนายกเขาจะทำไม่ทำแต่วันนี้ปัญหาจริงๆเนี่ย ศูนย์รวมของปัญหาแบบที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์พูดอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีและนโยบายในการบริหารประเทศทำให้ประชาชน มีความเดือดร้อนทำให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่มีอนาคต และโครงสร้างอำนาจของประชาชนอ่อนแอ และคนที่เสริมท่านนายกก็จะมีความเข้มแข็งโดยเฉพาะกองทัพและระบบราชการ ซึ่งเป็นการสร้างความอ่อนแอให้กับประเทศ ปัญหาจริงๆก็คืออยู่ที่ตัวนายกกับตัวรัฐบาล กับผู้มาชุมนุม คือประชาชนที่มาชุมนุมรวมถึงประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นการเชื่อโดยสุจริตใจหรือโดยการจัดตั้งของรัฐบาลทำให้เกิดความขัดแย้ง ดังนั้นการจะพูดคุยของปัญหาก็ต้องให้คู่ของปัญหาเนี่ยไปพูดคุยกัน ไม่ใช่ให้ทางกรรมการนี้มาพูดคุยเพราะกรรมการไม่ใช่เป็นผู้รู้ดี ถ้าการคณะกรรมการนี้ถ้าไม่มีผู้ชุมนุมทุกฝ่ายกับตัวนายกมาคุยกันหรือฝ่ายนายกมาคุยกันปัญหาก็จะไม่สำเร็จมันก็จะเหมือนคณะกรรมการต่างๆที่เราเคยตั้งมา พอตั้งมาแล้วพออาจจะเสนอดีพอเสนอไปรัฐบาลรัฐบาลไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีกฎหมายรองรับซึ่งก็สรุปก็คือเป็นการซื้อเวลาแล้วการลาออกก็เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะก็ยังเขียนว่าถ้านายกลาออกรัฐมนตรีก็หมดไปซึ่งผมคิดว่า ประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมนายกต้องคิดให้ดีนะครับคือการที่จะ ทำลงไว้ซึ่งประเทศชาติเนี่ยเราต้อง ตัดเรื่องประโยชน์ส่วนตัวแม้แต่ตัวนายกจะมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำประโยชน์ส่วนรวมก็ต้องยอมรับว่ารูปธรรมที่เกิดขึ้นคนไม่พอใจจำนวนมากครับ ตอนนี้ฝ่ายค้านไม่ได้บอกว่าไม่เข้าร่วมหรือเข้าร่วมนะฮะเราจะดูสาระ ว่าจะออกมารูปใดเพราะว่าตัว ทางฝ่ายท่านประธาน รัฐสภาก็ยังไม่ได้บอกว่า จะมีกรรมการหรือไม่ ทราบว่าให้สถาบันพระปกเกล้าไปศึกษาซึ่งสถาบันพระปกเกล้าก็อาจจะเหมือนกับฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องดูข้อดีข้อเสีย แล้วก็ดูปัญหามันคืออะไรนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ